บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถ้วยร้อนแจ่วฮ้อนแซ่บมาดูกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงแหโอเคครับเริ่มแรกเราก็ แกะแกะทุกสิ่งทุกอย่างออกมาก่อน แกะออกมาก่อน เปิดฝามาเหมือนเดิมแล้วเราก็จะเจอกับนี่ครับเครื่องปรุงช้อนแล้วก็ ถ้วยมาม่าส่วนนี้ก็จะเป็น ตัวทำความร้อนเหมือนเดิมโอเค เดี๋ยวเราเอาเอาเครื่องปรุงใส่นี้นะใส่ในถ้วยมาม่า เอาเครื่องปรุงใส่ถ้วยมาม่าใส่ให้หมด พอใส่หมดแล้ว เอาน้ำเติมลงไปเลย เอาน้ำเติมลงไปแบบดิบๆนี่แหละเติมลงไปเลยเออและ พอน้ำเติมไปปุ๊บ อุ้ยขั้นตอนต่อไป เราก็เอานี่เลย เอาผงทำความร้อนเอาเอาตัวทำความร้อนใส่ในถ้วยสีดำ นี่คือตัวทำความร้อนนะเพื่อนนะ ใส่ถ้วยสีดำโอเค แล้วก็เอาน้ำเติมลงไป พอน้ำเติมลงไปเสร็จแล้วก็เอาถ้วยมาม่าที่เราใส่เครื่องปรุงใส่น้ำเรียบร้อยแล้วใส่ลงไป แล้วเราก็ปิดฝา ทิ้งไว้ สิบนาทีเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่อีกรอบหนึ่ง หนึ่งสองสามแดงแล้วแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับมาม่ารสแจ่วฮ้อนถ้วยร้อนอะไรนี่แหละเออขี้เกียจพูดชื่อแล้วจำจำชื่อยากโอเคตอนนี้มันก็สุกพร้อมรับประทานแล้วนะครับเพื่อนเดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนดูนะครับว่ามันมีหน้าตาเป็นยังไงกันนะครับ อู้ฟันขึ้นเลย ตอนนี้นะครับมันก็ สำเร็จสุกพร้อมทานแล้วนะครับตอนนี้ผมก็จะมาทานให้เพื่อนดูครับก่อนอื่นครับผมขอเวลาดึงมันออกจากไอกระทะหม้อไฟร้อนนี้ก่อนเออมันเรียกว่าอะไรไม่รู้กูเรียกกระทะหม้อไฟแล้วกัน โอเคจะเอาออกยังไงวะเนี่ย โคตรร้อนเลย พูดตรงโคตรร้อนมากเลย โอเคกันเพื่อนตอนนี้ครับผมก็แยกเอาถ้วยมาม่าถ้วยที่ใส่มาม่าครับแยกออกจากถ้วยหม้อไฟเรียบร้อยแล้วครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะมากินให้เพื่อนดูครับว่ารสชาติเป็นไงอร่อยแค่ไหนก็คือว่าอันนี้มันเป็นรสชาติแจ่วฮ้อนแซ่บนะครับผมก็ไม่รู้กันว่ามันเป็นรสชาติของอะไรผมอยากผมจะกินให้เพื่อนดูว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนะครับโอเคเรามาเริ่มกินเลยดีกว่า สีก็แบบ สีก็ก็น่ากินอยู่นะ ร้อนเยอะหม้อไฟตั้งอยู่ข้าง อืม อืม อร่อยครับรสนี้อร่อยเพื่อนใช้ได้เลยนะมีใบมะกรูดด้วย อร่อยมากเลยรสนี้แนะนำให้ซื้อกินเลยนะ